นะครับเอ่อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง
โดน
โดรนนะครับ
นุ่นลูกสาวชาวนานะคะมาดูพี่
คนยาว
T
เอียว
ยี่สิบพี
ยี่สิบ P นะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าผมจะขับเป็นหรือเปล่า
อืม
หรือว่าจะบรรลัย
เฮ้ยไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องดีอยู่แล้วนะครับ ของคูโบต้า
อันนี้เขาขับง่ายนะ
ก็เราจะไม่เคยนะเนี่ย
ต้องลองดู อ่า ต้องลองดู เดี๋ยวมาดูว่าพี่เอจะ
ต้องลองดู จะสตาร์ทได้ไหม
จะได้ไหมเออ
สตาร์ทตัว อ่า ปล่อยเลยครับ
อืมติดแล้วอะ
เนี่ยทำเป็นอยู่ด้วยนี่
มือซ้ายดันขึ้น มือซ้าย
ซ้ายซ้าย เออนั่นขึ้น
ขึ้นครับ
เบาเบาเบาพี่เบา
อ๋อมือขวาเดินหน้า
พี่เอียว
โอ้โห ไม่สามารถซูมได้นะฝีมือของเครื่องนะ
เดินหน้าเดินหน้า
เฮ้ยพี่เอาขับรถเป็นนะ
อ่าหยุด
หยุดคือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจับเขาเขาก็
อ่าอยู่เฉยๆ อ่าใช่ครับ
พี่เจ๋งว่ะ
อ่าพี่ไม่ต้องดันสุดเนาะอ่าดันน้อย
อ๋อ ผมมือหนัก
ๆมันอยู่อยู่ที่มือเราอ่าเบาครับ
อ๋อ เราสามารถแบบเล่นอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
อ่า
โอ้โห
ใช่ครับ แต่ว่าการทำงานจริงก็อย่าไปโยกมันมากยิ่งยิ่งเราเขาเรียกอะไรหมุนหมุนมันเยอะมันกินไฟ
ใช่ อ๋อ นึกก่อน
เปิดน้ำนิ้วชี้
นี่พ่นน้ำแล้วด้วย
อ่า
ฉีดน้ำ
เบาๆพี่เบาๆ
ฉีดน้ำครับเดี๋ยวพี่ลองไปฉีดตรงนู้นต้นมันละ
เออ
ฮะ
ดูเลยมือซ้ายมือขวาอ่า
พี่
มันสั่นๆเลยนะ
เดินสั่นๆนะ
ยกหน่อยครับ
ยากไหมพี่เดียว
เป็นไงพี่เอียวถามความรู้สึกตอนนี้
เป็นไงพี่
อ๋อ
ตอนนี้ใจอยู่กับโดรนนู่นนะ
ไม่ตอบน้องไม่ตอบน้องอ่ะ
เดี๋ยวลงนิดนึงนะ
อ๋อ
โอ้โหพ้นแล้ว
ว้าว
เบาครับ
โอ้โหเก่งมาก
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอียวทำอะไร
อ๋อ คืออย่างนี้มันหยุดไม่ให้ฉีดเลยใช่ไหม
อ่าถ้าพี่ถอยหลังปุ๊บมันโดดเราสังเกตเห็นไหมกล้องบางทีมันจับตัวสิ่งกีดขวางกล้องมันจะจับ
ไกลมากเลย
เปิดน้ำ
คือไม่สามารถซูมได้อะมือสองเครื่องอะสองมือสองมือด้วย
มือซ้ายโยกขวาอ่าแล้วก็หมุนอย่าลืมว่าเราต้องหันหน้าเลยตลอด
ดูดู
มันไม่มา
พี่ไม่เข็นเนาะ
น้ำลงไป อ่าเปิดน้ำ
พี่เอียวพี่เอียวพี่เอียว
พี่เบา พี่เบา
เฮ้ย
พี่เอียวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 กำลังกำลังลงกำลังลง
ไม่เบาเลย
เอามานี่มานี่มานี่
มือขวาเดินหน้า
เฮ้ยพี่เอียว
มันดันแรงไม่ได้ไง
มาครับใช่ที่จะมาค่อยๆ
มันนิ่มไง
อ๋อ
อ่ะเราจะทำไมไม่หมุน มันไม่หมุน
ก็ให้มันขนาดกันกับเรา
ใช่อืม
ไม่ได้ลองฉีดฉีดน้ำดู
ผมยัง ผมต้องเรียนรู้ใหม่เลยนะพี่ที่ว่า
ฉีด
อ่า เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยผมลืมหมดแล้วนะนี่ครับพี่เอาลองขับแล้วนะ
ไปไป
ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรนะครับ อะไรมี
แล้วแรงก็ดูจากกล้องนะอ่าดูเปิดน้ำเดินหน้า เวลาเราบินเนี่ย ถ้าเราบินเร็วเราออกมันจะไปข้างหลัง เราอยากให้เราอองกดลงเราต้องบินช้าๆอยู่ที่มือเรา
ถ้าเราดันโยกช้าก็คือจะไปช้าตามตามมือเราเลยใช่
ใช่ครับ
เสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ทำมาอยู่ในเมืองแล้วนี่ เอาอยู่ แต่แล้วหนูโรงเรียนอยู่ไหน
นี่เราสังเกตลมแรงเนาะครับ มันจะฟุ้งเลยอ่าเห็นไหมเมื่อกี้บอกว่าอะไรครับยาหมดใช่ไหม
เฮ้ยพี่เจ๋งอะ
อืม
อ่า
มีการแจ้งเตือนด้วยเหมือนว่าน้ำหมดหรือเปล่า
ค่อยๆมือซ้ายอย่างเดียวมือขวาไม่ต้องใช้แล้วครับมือขวาไม่ต้องใช้โยกลงอย่างเดียว
โอ้ยนิ่มเกินยิ่งกว่ามืออาชีพเนาะ
เฮ้ย
อ่าขาแตะพื้น
โอ้ยสุดยอดอะ
อืม
เป็นไงพี่เอียว
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลย
สุดยอดมันก็ถามว่าครั้งแรก ถามว่าขับง่ายไหม ก็มันก็จะอาจจะตื่นเต้นเราเราไม่รู้ระบบ control
อืม
แต่ถ้าเราซื้อไปแล้ว หรือว่าไปใช้เป็นของเราไปแล้ว ผมว่าดีแน่นอน ใช้
สุดยอดครับ
ใช้แบบแบบเซียนอะ
เซียน
เออเราก็มันก็จะมีลูกเล่นหรือว่ามีข้อมือ หรือว่ามีทีมงาน
ไปต่อให้ที่บ้าน
ช่าง ไปบอกถึงบ้านนะครับ ถึงที่นะครับ แล้วหรือว่าเราไม่มีช่างอยู่ที่บ้านนะครับ เราก็
สามารถสายด่วนได้
อ่าสามารถ สายด่วนครับนะครับ สายด่วน
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนะครับ
ได้แล้ว
โทรมาเลยครับ สายด่วนยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่เฉพาะ
เวลา
อ่า
เวลาทำการนะครับเวลาทำการนะครับ
ทำการพี่ เออ
อุ่นใจแน่นอนครับ
สนใจแน่นอนครับใช้โดรนคูโบต้า
นี่ใช่ ใช่คูโบต้ามีรับประกัน
อืม
มีเอ่อ เอ่อผ่อนได้นะครับใครมีแบบทุนน้อยๆอะไรประมาณนี้
อืม
เออจ่ายแค่นี้ไปก่อนอะไรประมาณนี้ นั่นแหละครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
สุดยอดแล้ว
สุดยอด ใครอยากได้นะครับ ก็ไปตามอ่าศูนย์คูโบต้านะครับ ทุกที่ทุกแห่งที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยครับ ไปทุกที่นะครับ ก็จะมีนะครับทางอ่าทีมงานคูโบต้านะครับอ่าผู้จัดขายจัดซื้ออะไรประมาณนี้อุ้ยพูดผิดพูดถูกอีกแล้ว อะไรโตอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะมอบให้พี่ตะต่อนะครับว่าจะขับเป็นหรือเปล่านะครับน้องนุ่นลองไหม
นี่
คนสุดท้ายซะ
ได้ได้ไงอะ
ไม่ได้อะมันตื่นเต้นละไม่ได้
ไม่ คนที่สองเลยจะได้ซื้อให้แม่เลยไง
ไม่ไม่เป็นไรคนสุดท้ายซะ
เฮ้ยแม่อยากได้แล้ว
ขอดูละเอียดละเอียดก่อน
รายละเอียดยังไงอะ
เอาก็แบบความจำต่ำเป็นไงปะทองไงก็แบบลืม ขอดูอีกก่อน
อืม มาดูอีกก่อนใช่ไหม
ใช่
พี่ผมถอดไม่ได้
อยู่สอนไม่ได้
ไม่ใช่อะไรผมสั่น
อ๋อไม่เป็นไร
ตื่นเต้นนะพี่
มันหนักอ๋อไม่ใช่
เบานิดเดียวครับ เบาเบา
เดี๋ยวก็ลองเสร็จแล้วนะคะทุกคน
อย่างนี้เราต้องไปซื้อแล้ว
ส่งต่อให้ใครดี
ตาเลยไหม
ให้พี่ตาค่ะ
พี่ตาครับ
เอาพี่เทนก่อนกัน
ตาห้านาทีเอาเลยค่ะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊าย
นี่อย่าลืมย้ำนะคะ ประเด็นห้าความอุ่นใจเนาะ
อุ้ย
บาย
ถ้าพูดไม่ได้.